รายการกินเที่ยวทั่วไทยไปกับโกดำวันนี้บุกมาที่สวนอินทผลัม
ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ฮักซารี
ข้างพุทธอุทยานจังหวัดนครสวรรค์
นะรหัสของเขาคือหนึ่งสองสี่
ขณะนี้กำลัง
ฮักซารีเนี่ยลักษณะผลเขาจะเป็นผล
ออกผลผลิตอย่าง งดงาม
กลมๆตูดยาวๆ
และพร้อมที่จะบริการกับประชาชน
แหลมๆตูดแหลมหน่อยๆถ้ากินระยะแก่จัดเลยเนี่ยก็คือ
รสชาติหวานอร่อยมีหลายสายพันธุ์
ลูกเนี่ยเขาจะหวานมาก
เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยนะครับ
หวานแบบหวานแหลมเลย ถ้าก็จะลักษณะเด่นอีกอย่างคือเขาจะมีติดฝาดหน่อยๆนะถ้าแก่มากๆเลยก็คือจะแทบไม่ติดแล้วนะหวานมากต้นนี้สายพันธุ์นี้อันนี้จะอยู่ในช่วงของการเข้าสี ซึ่งอายุเขาก็จะอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อย ร้อยสิบวันโดยประมาณนี้ อีกสักประมาณอีกเดือนกว่าๆเขาถึงจะจะแก่จัด
เรื่องชิมอินทผลัมโกดำจริงจัง
กัดเราก็ต้องกัดตามยาวตามลูก
ขอบอกว่า
เราต้องกัดกัดกัดตามยาวของลูก
หวานอร่อยกรอบจริงๆ
เราจะเจอเม็ดแล้วเราจะเอาเม็ดออกได้
อย่าลืมมาแวะเที่ยวกันนะครับ
ไม่กัดขวางเราจะกัดตามยาว